แผ่นดินกว้างใหญ่ เรื่องราวมากมาย ผู้คนหลากหลายชีวิตดำเนินกันไปนานา หนุ่มสาวได้ปี บินไปบนฟ้าไกล จะบินไปไหนชีวิตวุ่นวายมีแค่ตัวเอง ฝันถึงวันที่เธอนั้นบิน ร่อนลงรวมกับคนท้องถิ่นได้ยืนได้ยิน ด้วยงานด้วยมือของเธอ เธอคือความหวัง
เรียนท่านผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่านนะครับในนามของสกว.และเครือข่ายภาคีพันธมิตรทั้งหลายผมขอต้อนรับท่านสู่เวทีเสวนาวิชาการเรื่องคุณค่าพลังความสุข10 ปีงานวิจัยเพื่อท้องถิ่นภาคเหนือในวันนี้ ทีนี้จากการทำงานมา10 ปีนี้ เราก็คงพบว่าสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นพลังหรือความสุขนี่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในตัวคน เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในกลุ่มคนเล็กๆคำถามต่อไปก็คือว่าเรื่องดีๆแบบนี้วิธีดีๆแบบนี้ทำอย่างไรจะให้คนจำนวนมากที่ยังไม่ได้ เข้าถึงยังไม่ได้รู้เห็นได้เข้ามารู้เห็นได้เข้ามาร่วมขบวนได้เข้ามาออกเสียง ช่วยกันแต่งเติมขยายให้มีพลังมากขึ้น ให้คุณค่าสูงขึ้นให้มีความสุขกระจายไปยังคนมากขึ้นได้ ก็เลยเกิดความคิดที่ว่าน่าจะทบทวน ประสบการณ์10 ปีนี้ ถอดออกมานำเสนอ ด้วยวิธีการต่างๆด้วยมุมมองต่างๆเชื่อมโยงโครงการทั้ง 1,400 โครงการนี้เข้าด้วยกันเชื่อมโยงบทเรียนประสบการณ์ของคนเป็นหมื่นคนเนี่ยเข้าด้วยกันโดยวิธีที่เรียกว่าการสังเคราะห์ เพราะฉะนั้นเวทีวันนี้ท่านก็จะได้ฟัง ผลงานประสบการณ์การเรียนรู้ที่ผ่านมา10 ปีของงานวิจัยเพื่อท้องถิ่นภาคเหนือ โดยที่จะมีผู้ มา นำเสนอผลการสังเคราะห์การเชื่อมโยงนะครับซึ่งผมเชื่อว่าก็จะเป็นประโยชน์กับการทำงานใน10 ปีต่อไป หลายๆท่านได้ตั้งธงไว้แล้วว่าสำหรับการทำงานใน10 ปีต่อไปของงานวิจัยเพื่อท้องถิ่นภาคเหนือ มี ประเด็นหลักหรือมี เรื่องหลักที่น่าจะจับเรื่องอะไรซึ่งท่านคงจะได้รับทราบ
ฝันไม่เคยจะท้อขออยู่กับปัญหา การเรียนรู้ผู้คน ดอกออกผลเป็นงานดี งาม